ข่าวดี พรุ่งนี้มีเงินเข้า บัตรคนจน มีเงินสดเข้า สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้ เงินอะไร ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ ที่ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้นะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะมีเงินสดเข้าบัตรนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะ ก็สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ส่วนจะเป็นเงินอะไร และก็ใครมีสิทธิ์ได้รับบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะมีเงินเข้าบัตรทั้งหมด สอง รายการด้วยกันนะคะ ซึ่งทั้งสองรายการนี้นะคะ ก็สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือค่าประปาฟรีจำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ ซึ่งผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์นะคะ นั่นก็คือครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์เดือนละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ และก็ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อบิลค่าน้ำมานะคะ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ก็จะต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อนนะคะ จากนั้นระบบก็จะทำการบันทึกข้อมูล และก็ทำการโอนเงินสดกลับเข้ามาในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะนำบัตรคนจนไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลยนะคะ ส่วนผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่เคยลงทะเบียนรับเงินค่าน้ำฟรีนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนได้นะคะ โดยกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนได้ที่การประปานครหลวงนะคะ ส่วนต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนได้ที่การประปาส่วนภูมิภาคนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สองนะคะ นั่นก็คือเงินค่าไฟฟ้าฟรีไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ ซึ่งผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์ก็คือ ครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดเดือนละ สองร้อยสามสิบ บาทนะคะ และก็ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งนี้นะคะ เมื่อบิลค่าไฟฟ้ามานะคะ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ก็จะต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อนนะคะ จากนั้นระบบก็จะทำการบันทึกข้อมูล และก็ทำการโอนเงินสดกลับเข้ามาในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะนำบัตรคนจนไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ส่วนผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนรับเงินค่าไฟฟ้าฟรีนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนได้ที่กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนได้ที่การไฟฟ้านครหลวงนะคะ ส่วนต่างจังหวัดนะคะ ก็ลงทะเบียนได้ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ นี่นะคะก็คือข่าวดีนะคะ ที่ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนที่ได้ลงทะเบียนรับเงินค่าไฟฟ้า และก็ค่าน้ำประปาไว้นะคะ ก็จะได้รับเงินเข้าบัตรคนจนนะคะ โดยทั้งสองรายการนี้นะคะ ก็สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ